สวัสดีค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวอุดรใจแฟนดอยแค่ยามเมื่อแรงมาจะมีชายใดให้ได้ต้องการจะมีชายใดให้ได้ต้องการไหมความน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าแถวเขาไม่ทุ่งนาค่ำแรงมาเหงาหอย น้องว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงให้ดูแม่ได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยทักน้องบ่อยๆพอน้องได้คอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานโทเมื่อนอนละเมอคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกเจ้านาอายจึงบ่อยากลาบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแรงแรงนายหรืออายบ่อยากมาแล ขอบคุณค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ หันกล้องมาทางเฮาได้ไหมล่ะ อ่ะอ่ะหันมาหันมาเออนั่นน่ะอ่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานโทเพอนอนละเมอเมอคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกเจ้านาอายจึงบ่อยากลาบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแรงแรงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ อ้าวม่วนกันต่อจ้า ขอบคุณค่ะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานมันไหว มันใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเออเหมือนสายบัว น้องอายก่อนนะ คนช้าจึงพากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ จะรอให้ถึงปีหน้า ขอคืนเงินขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม อ้าวเลือกเอาเลยนะแดนเซอร์อยากได้คนไหนนะเลือกเอาเลยนะ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา อันนี้ก็ไม่ธรรมดา เฮ้ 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 โอ้ยอยู่หลังสุดเลยเหงาบ่เหงาบ่ เฮ้ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานมันไหว มันใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเออเหมือนสายบัว น้องอายก่อนนะ คนช้าจึงพากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ จะรอให้ถึงปีหน้า ขอคืนเงินขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม อะเจาะขึ้นพอเจาะขึ้นพอเจาะขึ้นพอเจาะเจาะขึ้นพอ เต้นแห้งขนาดนั้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
คือผู้งามแท้
ฝนธนสุนทรลูกแม่นกเด้อ
ของแท้เลยบ่ได้ลูกหลาน
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านแดงแม่นบ่จ้า
อำเภอพิบูลรักษ์ครับ ของแท้เลยบ่
บ้านแดงพี่บูลรัก
ครับ
อุดรธานี
อีหลาคือผู้งามแท้
ฝนกับคนอุดรเด้อ ศิษย์ลาซินูจ้าศิษย์ลาซินู อยู่อำเภอเมืองจ้า
เต้ยเต้ยเต้ย
เชยบ่ต้องอยู่กับพี่บุญรักจังบ่เชยแม่นบ่เฮ้ย จ้าจ้าแม่ เอาให้ได้สามคนแนวว่าซั่นเอาแม่มองกล้องมองกล้องไอ้ ปื๊ดเพิ่นยิ้มหวานเนาะขอบคุณหลายๆจ้า เป็นจังไดฝนธนสุนทรโตจริงเป็นจังได อย่าหาเว่าหลายเนาะ ตอนนี้ฝนธนสุนทรมาประจำการกับเสียงอีสานแล้วเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ให้การต้อนรับค่ะและก็ ดีใจที่ได้กลับมาห้องเพลงอุดรบ้านเกิดเจ้าของเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เธอนี้ได้มากับคุณแม่นกน้อยอุไรพร ฝนเคยเดินสายกับคุณแม่ป้าดหลายปีแล้วจนว่าเป็นลูกฮักของแม่ จนจน ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าสิเบิ่งแย่งแม่สิดูแลแม่ ตอนนี้แม่ก็มาดูแลลูกน้ำระบาดที่นี่ <laughs> ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งคนนี้นะคะนำพาเสียงอีสานนำพาลูกหลานมามอบความสุขให้กับพี่กับน้องเพราะฉะนั้นอยากให้พี่ให้น้อง มอบกำลังใจให้พวกเฮาหลายๆแน่เนาะจ้ะ ฝนธนสุนทรปีนี้ถามว่าเขาถามว่าอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ซ้ำนี่ล่ะบ่ให้หลายดอกให้ซ้ำนี่ล่ะ จ้ะมีคนขอเพลงมาใจอ่อนเนี่ยลองแน่นอนใจอ่อนลองแน่นอนมีขออีกเพลงหนึ่งอาจารย์เพิ่นขอมาใครมีปืนเถื่อนไหวไหมคะ ได้ไหมอ้าว